สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะคะ พูดถึงดีลของเบนจามินเชสโก้ค่ะ ตอนนี้เรียกว่าเป็นมหากาพย์นะคะ การแย่งตัวระหว่าง newcastle แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ทั้งสองทีมเนี่ยเรียกว่ามีวิธีการที่จะดึงตัวนักเตะแตกต่างกัน ทาง newcastle เองเนี่ยอาจจะใช้คำว่าซื้อใจนักเตะนะคะด้วยการที่อ่ะเปิดตัวเลขยื่นไปเลยนะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะใช้คำว่าวัดใจก็คือยังไม่ได้ยื่นตัวเลขใดๆไป เพียงแต่ว่าถ้านักเตะพูดเลยว่าพร้อมที่จะย้ายมาแมนยูเนี่ยก็จะยื่นอย่างเป็นทางการเข้าไปทันทีนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ newcastle ยูไนเต็ดเนี่ยมีการยื่น bid เข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งรอบแรกที่ยื่นไปเนี่ยจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวกกับ add-on ห้า ล้านยูโร อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ทำลายสถิติสโมสรในการยื่นซื้อนักเตะเลยนะคะ แต่ว่าทางไลป์ซิกเองเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปทำให้ newcastle เองก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ มีการยื่น bid ใหม่ในรอบที่สองไปนะคะจำนวนไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ก็คือ แปดสิบ ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สิบ ล้านยูโร ก็ราวๆ เก้าสิบอะนะคะ ก็เป็นการแสดงออกชัดเจนว่าต้องการที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะคะ ซึ่งตำแหน่งกองหน้าก็ถือว่าสำคัญ กับทั้งแมนยูแล้วก็ทาง newcastle ด้วย ถึงแม้สถานการณ์ของ newcastle เองเนี่ยจะมีการรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าตลาดซื้อขายยังไม่ปิดอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ในขณะที่ตัวเลขที่สอง เก้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยที่ทาง newcastle ยื่นไปนะคะให้กับไลป์ซิก ไลป์ซิกยังคงนิ่งอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเป็นการตัดสินใจจากตัวนักเตะเป็นสำคัญด้วย ทีนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าเกมนี้มันจะออกไปทางฟากฝั่งไหนนะ เชื่อว่าทางแมนยูเองเนี่ยน่าจะมีการคุยโปรเจกต์หลังบ้านกับทางเอเจนต์กับทางเชสโก้นะคะว่าจะเสนอโปรเจกต์อะไรยังไงให้กับทางตัวนักเตะเหมือนเขาก็มีความมั่นใจอะไรอยู่ประมาณนึงนะเขาถึงไม่ยอมที่จะยื่นตัวเลขออกไป เพราะว่าถ้ายื่น bid แข่งกันบนโต๊ะเนี่ยเชื่อว่าแมนยูไม่มีเม็ดเงินมหาศาลขนาดนั้นนะคะที่จะไป bid กับทาง newcastle เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะรอคำตอบที่ชัดเจนของนักเตะแล้วก็จะยื่นเข้าไปอย่างเป็นทางการนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งกองหน้านะคะของแมนยูนั้นจะได้ใคร แต่ว่าฮอยลุนเนี่ยก่อนหน้านั้นมีการรายงานจากไซมอนสโตนนะคะว่าทางแมนยูเองก็พร้อมที่จะปล่อย เป็นราคาขาดทุนนะคะ สามสิบ ล้านปอนด์แต่ต้องดูนะคะว่าท้ายที่สุดจะปล่อยได้ไหม หรือในอีกลักษณะหนึ่งคือมันอาจจะเป็นการแนบฮอยลุนแล้วก็แลกตัวกับเบนจามินเชสโก้ด้วยไหมบวกกับเงินต่างๆนะคะ เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ